โอเคครับ ก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมที่ไม่น่าเคารพกันด้วยนะครับนะไอ้เคารพสิเออ ไม่ใช่นะน่าเคารพนะครับนะ วันนี้นะครับแล้วก็แบบจะพาทุกคนน่ะมาอยู่ในโรงเรียนฮีโร่นะครับนะเฮ้อถ้าพูดถึงโรงเรียนฮีโร่แล้วนะครับ คือมันมีแค่เรื่องเดียวนั่นเองครับ ก็คือโดราเอมอนนั่นเองนะครับนะซึ่งโดราเอมอนเนี่ยมันมีอัตลักษณ์นะครับ ซึ่งอัตลักษณ์เนี่ยมันเป็นแบบเออปืนอะไรนะปืนฉีดนมฉีดน้ำอะไรอะไรกูลืมละช่างแม่งเถอะก็วันนี้นะครับเรามาอยู่กันใน map ที่มีชื่อว่ามาน้อย Like a Family สักทีเถอะโอเคครับ วันนี้เรามาอยู่กันใน map ที่มีชื่อว่า Last Hero Academia นะครับมีมีเมียอะไรเนี่ยนะครับนะก็ map นี้มันน่าจะมานานแล้วนะ หรือไม่น่าน่าจะเพิ่งมาเลยนะแต่คือกูอาจจะเพิ่งเล่นนะครับนะ โอ้โหคนเล่นเจ็ดเอ็ดคนเองเหรอวะเมื่อวานคนเล่นต้องสี่ห้าร้อยวันนี้มึงเจ็ดเอ็ดเองเหรอวะเอเวเนย อันนี้ก็จะแบบอะไรเกมต่างๆนะครับนะส่วนนี้ก็คืออัตลักษณ์ Quick One for all One for all นี่คืออะไรอ่ะ อันนี้ One for all play มันมันแปลว่าอย่างวะ น่าจะเป็นอัตลักษณ์ของเดคุเหรอ Overhaul นะครับนะ อันนี้อัตลักษณ์อะไรอ่ะ อะไรไม่รู้ว่ะอันนี้อีกาปะของไอ้นั่นปะวะอาซีโร่ที่ของโดรากากะอุราอุรากากะอะไรนี่แหละ อันนี้เอเพอร์ซันเอนจินน่าจะเป็นของเอเวน Invisible อะไร Invisible C B ช่างแม่งเฮ้ยอันนี้ก็จะสอนการเล่นนะครับ Q dash นะ Control Control Sprint เป็นการวิ่งนะครับ ส่วน game pass Gear Saber กูกูจะมาอยู่ในเฟกแล้วเหรอวะเซเบอร์อะไรประมาณนี้ปะ gem คูณสองยังโหเย็นคูณสองนี่ก็ใครรวยก็ซื้อไปนะครับ แต่คือ <laughs> อยากจะซื้อแหละนะ แต่กูไม่อยากกดอ่ะเดี๋ยวกูโดนบูลลี่นะครับนะ ไม่ใช่หรอก โอเคนะครับ เดี๋ยวเราเข้ากันไปในเกมกันเลยแล้วกันนะครับไปโอเคนะครับ ตอนนี้ก็ได้อยู่ในตัวเกมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ แต่ก่อนอื่นเลยนะครับ ปุ่มปิดเพลง ไม่ไหว โอ้โอ้ ปุ่มปิดเพลง off off เลยเสียงเพลงลิขสิทธิ์แดกแบบ สองร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับนะ ส่วนนี้เมนูเหรออันนี้คืออะไรอ๋อ ว้าว ออกเข้าเกมใหม่แป๊บ มามามาครับอันนี้เข้ามาของเกมของจริงแล้วนะครับนะพี่แกเผื่อไปปรับปรับกราฟิกให้มันกากลงนะอย่างเรามันต้องเล่นสูง เออ คอมต้องแรง อันนี้ก็ game pass เหรอ โค้ดเนี่ยน่าจะได้จากการเข้ากลุ่มนะ โค้ดเนี่ย เฮ้ย เบอร์ดี้น้องรักพี่ เราเราต้องตามมันไปกด control เพื่อเป็นการวิ่ง yes ฮึบชึบ ผู้ไร้อัตลักษณ์ก็เป็นฮีโร่ได้ ไม่เคยรู้หรอเอาไหมอ่ะ ไร้อัตลักษณ์ก็เป็นฮีโร่ได้นะ นี่ อยากจะเป็นฮีโร่มันไม่เกี่ยวกันหรอกเว้ย โอ้ตรงนี้แม่งเวลหกสิบแล้วกูเวลเท่าไหร่ครับ เวลเวลดูตรงไหนอะอันนี้คืออะไร server time มันทำไมต้องบอก server time วะเลเวลอ่ะเนี่ย stack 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 มันดูเวลตรงไหนวะท่านผู้ชม อ๋อ นี่ไงเวลหนึ่ง แต่มัน safe zone มันบังอะ ใช่ปะ โอ้เกม โอเค โอเค safe zone บังนะครับนะเลเวลหนึ่งโอเค ตรงนี้คือโค้ดคนน่าจะได้จากการเข้ากลุ่มนะ อันนี้ก็ Buy gem เหรอ gem ไปทำอะไรได้อะ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ gem กูจะ buy ไงอะ gem หนึ่งร้อยหนึ่งร้อยเออกูจะกูจะซื้อยังไงอะอ๋อนี่ไง แม่งไม่น่าคุ้มว่ะการได้อัตลักษณ์นี่มันทำยังไงอะอยากได้อัตลักษณ์อะโอเคโอเคอันนี้คืออะไรเนี่ยลีลาเมงอะนารูโตะมามามาโอเคครับตอนนี้ก็ได้ทำการไปถามน้องเข้ามานะครับนะซึ่งโค้ดเนี่ยไม่ได้การเข้ากลุ่มนะครับนี่เลยโอ้โหแสงอาทิตย์แยงตาเหมือนเธอแยงใจนี่นะครับนะเนี่ยเห็นไหมโค้ดนี่ครับนะเนี่ยเป็นโค้ดยูทูบเบอร์นี่อ๋อนี่แบบคนไทยแน่นอนเลยเนี่ยมีโค้ดเนี่ยมียูมะนะครับนะ เออเราต้องใส่โค้ดใช่ไหมเราต้องก๊อปมาเลยใช่ไหม มิยูมะกูต้องเขียนเขียนเป็นภาษาใช่ไหมมิต้องเขียนตัวใหญ่ตัวเล็กอะ มิ ยูมะ โอเค นี่เงินหมื่นหนึ่งสวย ต่อไปก็กูต้องเขียนแม่งตามทุกอย่างเลยอะ X โอเค B U G G ตัวเล็ก U G โอเค อันนี้ได้เลยได้สิบ common โอ้สิบ common spin สวยสวยสวย Open Beta Open Beta โอ้ เอ้า คนนี้กูใส่แล้วเหรอ Open เนี่ยกูเพิ่งมาเล่นนะ รู้ว่าเราใส่ผิดไปอ่ะ Open Beta เออนี่ทีเราใส่ผิดไป เดี๋ยวเราไปสุ่มอัตลักษณ์กันดีกว่านะครับนะซึ่งอัตลักษณ์เนี่ยเราสามารถสุ่มได้ที่โรงพยาบาลได้เลยนะครับนะแล้วนี่คือตัวอะไรอ่ะรับ quest หูหกสิบมันไกลเกินเอื้อมว่ะ โหโนบุเยดโด ไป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 โรงพยาบาลไปสุ่มอัตลักษณ์ไปโรงพยาบาลกันเถอะโรงพยาบาลของเราน่าอยู่ คุณครูก็ชอบดูเบนเทนมาแล้วมีแค่สองตัวเหรออันนี้คืออะไรอ่ะอันนี้คืออัตลักษณ์อะไรเหรอ ห้าพัน common spin เรามี spin ฟรีนะ legendary spin ฟรีใช้ตรงไหนอ่ะ spin ฟรี นี่บ้านนี่ไง spin ฟรี เรามีสิทธิ์ไล่อัตลักษณ์อะไรประมาณนี้นะเดี๋ยวเราลองสุ่มไปในรอบหนึ่งเรามีสิบ spin นะ common โอกาสได้หกสิบเฮ้ย โอ้โหกูว่าตกใจเชื่อกูมากูได้ One for All เลยเหรอ เอ้ยเอโพซันดีป่ะ เอ้ย โอ้แม่งกดสเตย์ละอ่ะกดสเตย์ละ กดสเตย์ละเดี๋ยวเราลองใช้ดูสิเป็นไงอัตลักษณ์กดใช้ skill แทรก นี่ไง ปูดเยโต ทำไมเสียงเกมไม่ได้ยินวะเสียง skill ไม่มีว่ะท่านผู้ชมเสียง skill อ่ะดูดิโอ้โหนี่เยที่แต่ความรวดเร็วนะความไวเร็วแสงอ่ะโอ้โหโห เฮ้ยเฮ้ยโอ้โหตกใจที่ว่ามีมันหมดเฮ้ยดีว่ะแต่กูขอเปลี่ยนกูอยากได้แบบ อัตลักษณ์ overhaul One for All อะไรประมาณเนี้ย
A few moments later.
<laughs> ได้อัตลักษณ์ engine มาไม่เป็นไรช่างมาเถอะอย่างไรก็ โอเคอยู่ พี่แว่นเดี๋ยวพี่แว่นเสียหายนะเดี๋ยวเราไปฟาร์มก่อนนะครับซึ่งจุดฟาร์มน่าจะอยู่จุดแรกโหแต่ไวมากเลยนะโอ้โคตรไวอ่ะ โอเคเนี่ยจุดฟาร์ม เราต้องหา quest คนนี้ได้ใช่ไหมคนเลสนี่ไง ชื่อตัวอะไรไม่รู้รับ quest เลยแต่อัตลักษณ์กูทำเหี้ยอะไรได้ไหมกูขอลองสิทำอะไรได้เฮ้ยตัวชนได้ไหมได้ปะ ได้ปะ เออเนี่ยเนี่ยวิ่งต่อยนะเออเออสุดยอดเออเออสุดยอดเกม ชื่อฮือต่อย ฮือต่อยมาดิวะก็ให้มันมาดิวะก็ให้มันมาดิวะนี่เฮ้ยแต่เกมดีนะเนี่ย คนไทยทำด้วยนะแต่อัตลักษณ์ขอให้สุ่มง่ายเถอะก็มาดิวะ ก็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 ให้มันมาดิวะเออเออเออก็ให้มันมาดิวะเออ เออเออเฮ้ยเพิ่งเห็นนะเนี่ยมันมีบอกได้หกสิบ เอฟ พี เอส อะเพิ่งสังเกต จากก่อนแรกเลยนะครับ quest เราดูตรงไหนอะกูรับ quest มา แล้วมาอยู่ตรงไหนอะ แม่งเอ้ยตะกี้แม่งเอาสักกูตายเลยมาขอหน่อยมันฟาร์มยากอยู่นะท่านผู้ชมมันต้องกาดจังหวะดีๆนะ student เนี่ยมึงจะโหดกับกูนะกูเป็นฮีโร่มือโปรเลยนะเว้ยนะผู้เป็นลูกศิษย์ถึงอองไหม พอเล่นเหรอเพราะกูเปิดมากูมีอัตลักษณ์เฮ้ยเฮ้ยอะไรอะ เฮ้ย มันจะโอ้โหแม่งเอ้ยมันมันโหดนะ แม่งเอ้ยอ่ะต้องต้องเล่นสูตรอะ อัตลักษณ์กูทำอะไรไม่ได้เลยต้องค่อยๆครับค่อยๆโอเคนี่ต้องมีสมองอย่าใช้พละกำลังอย่างเดียวนะครับ โอเคนี่บูทเลย ตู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 ทำเป็นเสียงรถเลยโอเคคุยเสร็จแล้วเวลคือเท่าไหร่ เวลคือเท่าไหร่โอ้นี่ไงมีลบที่เราเป็นไวร้ายเราต้องมาอันนี้นอนเลยเว้ย เนี่ยเนี่ยเราต้องมาทำ quest จากการไวร้ายโถเอ้ย กูจะเป็นฮีโร่ แหมไม่ได้เป็นไวร้ายเดี๋ยว up stat สิ ถ้าเราจะ up stat เนี่ยเราน่าจะ up อันนี้ก่อนไหม melee นะเพราะอัตลักษณ์เราทำอะไรไม่ได้นะเดี๋ยวเรา up melee ไปสักสามก็ได้อะ defense สองแล้วก็ลงเดี๋ยวเราลง melee แล้วก็ลงอันนี้ลงอันนี้โอเค balance ดาบไม่ up นะครับเพราะกูไม่ใช้ โอเคโอเค ต่อยเฮือ ฮือเฮือฮือต่อยแรงขึ้นแล้วไปกันล่ะชื่อ อะฮืออะเฮืออะเฮือ เดี๋ยวเราลองไปสำรวจ map หน่อยละกันนะเนี่ยเรามีอัตลักษณ์ engine หรือว่าอัตลักษณ์ engine เนี่ยอาจจะบอกให้เรามาสำรวจ map ก็ได้นะเออ ตรงนี้คืออะไรอ่ะเฮ้ย Zero Two Zero Two ขวัญใจชาวรักอนิเมะ แต่กูยังไม่เคยดูนะเรื่องเนี่ยรู้จักเฉยๆอะ โอ เอ็ม จี สุดยอดเลยว่ะมึงโง่จริงๆเลย Zero Two ทางไหนเนี่ยนี่เรามี engine เว้ยเป็นไงล่ะรวดเร็วแข่งวิ่งได้นะครับรอบละห้าพันนะแข่งเบ้าแข่งเบ้า ว้าวตะแรงว่ะนี่โนมุโอ้เออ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  กูแตก กูเพิ่งเข้ามานะ โนบุใจเย็นดี รู้สึก map ดีก็เหมือนจะยังสร้างไม่เสร็จนะครับ เพราะ map ก็ยังชื่อว่า beta อยู่นะ มันก็อะไรยังไม่เสร็จครับแต่ก็ถือว่าเป็น map คนไทยที่ค่อนข้างดีนะ แต่ว่าเขาต้องปรับปรุงไปเรื่อยนะครับนะอ๋ออ๋อ กูก็ตกใจทำไมแม่งอะไรเนี่ยแต่งตัวคล้ายออไหมแม่งชื่ออะไรออทีสุดยอดเลยว่ะ quest มันเป็นขึ้นงงๆแต่ตัวใหญ่เหมือนกันเนี่ยออไหมอ่ะ เยสออไหมบนธนาคารป่าวะเนี่ยแม่งแบกเงินมาแน่นอนเลยชัวร์ป้าบโอเคครับก็สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอเพียงไว้แค่นี้ก่อนนะครับนะก็เป็น map แบบ คนไทยนะครับนะเออเป็นแบบคนไทยนะครับว่าไงลูกพี่นิโกก็เป็น map แบบคนไทยก็ถือว่าสนุกอยู่นะครับเป็นแบบแนว Hero Academy นะครับนะถ้าใครชอบแบบฮีโร่นะครับอยากจะเป็นฮีโร่มาเป็นฮีโร่ในแบบนี้ก็ได้นะครับนะก็ถ้าใครอยากเล่นนะครับเดี๋ยวจะทิ้งไว้ให้ใต้ล่างคลิปนี้เลยนะครับก็ถ้าใครชอบนะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กันด้วยนะครับแล้วเอาไว้เจอใหม่คลิปวิดีโอต่อไปนะครับสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนเด้อ See you later ขาหมูแล้วก็ and the stupid and the king ming and the school กิ้งกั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 ง